สวัสดีครับผมเรืออากาศเอกลือชัยเอี่ยมสุข กับผมเรืออากาศเอกลือชัยเอี่ยมสุขข้าราชการบำนาญสังกัดกองบิน 7 กองทัพอากาศที่มาทาน UMI HRT มาจาก ผมเป็นเบาหวานอยู่ประมาณ 10 ปี แต่ไม่สูงมากก็ทานยาเบาหวานอยู่ตลอดเวลาต่อมาเป็นความดันด้วยก็ทานยาควบคู่ไป รักษากับคุณหมอที่กองบิน 7 ผม ขอลาออกจากข้าราชการเมื่อปีพ.ศ. 2556 แต่ก็ยังเข้ารักษาตัวเป็นประจำ จนกระทั่งประมาณเดือนพฤศจิกา 62 ไปตรวจเบาหวานและความดันคุณหมอบอกว่า เป็นไตขั้น 3 บวกกับความดัน ส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี ตอนนั้น คิดอะไรไม่ออกกลัวต้องฟอกไตอย่างเดียวตอนนั้นร่างกายทรุดโทรมลงอย่างมากคุณหมอโรงพยาบาลสุราษฎร์ได้ทำการตรวจโรคอย่างละเอียดตกลง โรคเพิ่มขึ้นมาอีก 3 โรคเป็น 5 โรคคือ 1. เบาหวาน 2. ความดัน 3. ลำไส้ถ่ายไม่ออกโรงพยาบาลสุราษฎร์ได้ส่งไปหาสาเหตุที่โรงพยาบาลมะเร็งสุราษฎร์ธานีถึงได้ทำการรักษาสำหรับผมคุณหมอให้ทำใจไว้อาจจะเป็นมะเร็งครับเพราะเป็นทั้งโรคไตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั้นร่างกายทรุดลงมากไม่มีแรงทานอาหารไม่ได้กลุ้มใจมากๆครับ มี โรคไตดังที่พูดไว้แล้วครับ 5. เป็นซีสต์ที่แผ่นหลังขณะป่วยอยู่ก็ขึ้นมา2ก้อนเมื่อทานยูมิ HRT ไป1 เดือน ก้อนเนื้อยุบหลังเรียบไม่มีก้อนสรุปผมเริ่มทานยูมิและ HRT เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 62 เดือน 8 2563 รวมเวลา ประมาณ 9 เดือน นี่ก็คือหลักฐาน ตรวจและรักษาของโรคที่ผมเป็นอยู่ ก่อนจะทานยูมิและ HRT ผมได้ทานยาน้ำแผนโบราณชนิดหนึ่ง ผลที่ได้รับคือค่าไตสูงขึ้น ค่า eGFR ต่ำลง สภาพร่างกายแย่ลงทุกวัน น้ำหนักลดลงเรื่อยๆ ทานอาหารได้น้อยปัสสาวะอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะกลางคืนต่อมาได้ศึกษาเรื่องไตเบาหวานจากหลายๆรายจนกระทั่งมารู้จักกับ ยูมิและ HRT และคุณวีรชัย